พระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหัก เป็นขุนนางในสมัยอยุธยาตอนปลายและธนบุรี ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดารเมื่อจากการเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และเป็นผู้มีส่วนกอบกู้เอกราชของชาติไทยหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง มีชื่อเสียงอย่างยิ่งจากความกตัญญูกตเวทีและความกล้าหาญ พระยาพิชัยดาบหักเดิมชื่อจ้อยเกิดในปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ที่บ้านห้วยคาเมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ มีพี่น้องสี่คนแต่เสียชีวิตไปสามคน เด็กชายจ้อยมีนิสัยชอบชกมวยมาตั้งแต่เยาว์วัย บิดาได้พร่ำสอนเสมอ ถ้าจะชกมวยให้เก่งต้องขยันเรียนหนังสือด้วย เมื่ออายุได้สิบสี่ปี บิดานำไปฝากกับท่านพระครูวัดมหาธาตุเมืองพิชัย จ้อยสามารถอ่านออกเขียนได้จนแตกฉานและซ้อมมวยไปด้วย ต่อมาเจ้าเมืองพิชัยได้นำบุตรชื่อเฉิดมาฝากที่วัดเพื่อร่ำเรียนวิชา เฉิดกับพวกมักหาทางทะเลาะวิวาทกับจ้อยเสมอ เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากวัดขึ้นไปทางเหนือโดยไม่ได้บอกพ่อแม่และอาจารย์ เดินตามลำน้ำน่านไปเรื่อยๆ เมื่อเหนื่อยก็หยุดพักตามวัด ที่วัดบ้านแก่งจ้อยได้พบกับครูฝึกมวยคนหนึ่งชื่อเที่ยง จึงฝากตัวเป็นศิษย์แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดี ครูเที่ยงรักนายทองดีมาก และมักเรียกนายทองดีว่านายทองดีฟันขาว เนื่องจากท่านไม่เคี้ยวหมากพลูดังคนสมัยนั้น ด้วยความสุภาพเรียบร้อยและขยันขันแข็งเอาใจใส่การฝึกมวยช่วยการทำงานบ้านครูเที่ยงโดยดีเสมอมา ทำให้ลูกหลานครูเที่ยงอิจฉานายทองดีมาก จนหาทางกลั่นแกล้งต่างๆนานา นายทองดีฟันขาวเห็นว่าอยู่บ้านแก่งต่อไปคงลำบาก ประกอบครูเที่ยงก็ถ่ายทอดวิชามวยให้จนจบหมดสิ้นแล้วจึงกราบลาครูขึ้นเหนือต่อไป เมื่อเดินทางถึงบางโพได้เข้าพักที่วัดวังเตาหม้อ พอดีก็มีการแสดงงิ้วจึงอยู่ดูอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน นายทองดีฟันขาวสนใจงิ้วแสดงท่าทางฮกเขมร จึงจดจำไปฝึกหัด จนจดจำท่างิ้วได้ทั้งหมดสามารถกระโดดข้ามศีรษะคนยืนได้อย่างสบาย จากนั้นก็ลาพระสงฆ์วัดวังเตาหม้อขึ้นไปท่าเสา ขอสมัครเป็นลูกศิษย์ครูเมฆ ซึ่งมีชื่อเสียงในการสอนมวยครูเมฆรักนิสัยใจคอจึงถ่ายทอดวิชาการชกมวยให้จนหมดสิ้น ขณะนั้นนายทองดีฟันขาวอายุสิบแปดปี ต่อมาได้มีโอกาสชกมวยในงานไหว้พระแท่นศิลาอาสน์กับนายทึกศิษย์เอกของครูนิน นายทึกไม่สามารถป้องกันได้ถูกเตะสลบไปนานประมาณสิบนาที ครูนินอับอายมากจึงท้าครูเมฆชกกัน นายทองดีฟันขาวได้กราบอ้อนวอนขอร้องขอชกแทนครูเมฆและได้ตะลุยเตะต่อยจนครูนินฟันหลุดถึงสีซี่ เลือดเต็มปากสลบอยู่เป็นเวลานาน ชื่อเสียงนายทองดีฟันขาวก็ฉอนไปทั่วเมืองทุ่งยั้งลับแลพิชัยและเมืองฝาง นายทองดีอยู่กับครูเมฆประมาณสองปีก็ขอลาไปศึกษาการฟันดาบที่เมืองสวรรคโลก ด้วยความฉลาดมีไหวพริบเขาใช้เวลาเพียงสามเดือนก็เรียนฟันดาบสำเร็จ เป็นที่พิศวงต่อครูผู้สอนยิ่งนัก หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวเมืองสุโขทัยและเมืองตาก ระหว่างทางได้รับศิษย์ไปหนึ่งคน ชื่อบุญเกิด ภายหลังได้เป็นหมื่นหานรงค์โดยเมื่อครั้งที่บุญเกิดถูกเสือคาบไปนั้น ทองดีได้ช่วยบุญเกิดไว้โดยการแทงมีดที่ปากเสือ จนเป็นที่ล่ำลือทั่วไป เมื่อท่านเดินทางมาถึงเมืองตากขณะนั้นได้มีพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัดใหญ่เจ้าเมืองตาก สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจัดให้มีมวยฉลองด้วย นายทองดีฟันขาวดีใจมากเข้าไปเปรียบมวยกับครูห้าวซึ่งเป็นครูมวยมือดีของเจ้าเมืองตากและมีอิทธิพลมาก นายทองดีฟันขาวใช้ความว่องไวใช้มัดศอกและเตะขากันไกลจนครูห้าวสลบไป เจ้าเมืองตากจึงถามว่าสามารถชกมวยอื่นอีกได้ไหม นายทองดีฟันขาวบอกว่าสามารถชกได้อีก เจ้าเมืองตากจึงให้ชกกับครูมึกครูมวยร่างสูงใหญ่ผิวดำ นายทองดีเตะซ้ายเตะขวาบริเวณขากรรไกรจนครูมึกล้มลงสลบไป เจ้าเมืองตากพอใจมากให้เงินสามตำลึงและชักชวนให้อยู่ด้วย นายทองดีฟันขาวจึงได้ถวายตัวเป็นทหารของเจ้าเมืองตาก หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งแต่บัดนั้นเป็นที่โปรดปราน และได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อเจ้าเมืองตากได้รับพระราชทานโปรดเกล้าให้เป็นพระยาวชิรประการครองเมืองกำแพงเพชร หลวงพิชัยอาสาได้ติดตามไปรับใช้อย่างใกล้ชิดและเป็นเวลาเดียวที่พม่ายกทัพล้อมกรุงศรีอยุธยา พญาวชิรประการพร้อมด้วยหลวงพิชัยอาสาและทหารเข้าสู้รบกับพม่าหลายคราวจนได้รับชัยชนะ ได้ช้างม้าอาหารพอสมควร สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับการต้อนรับจากประชาชนและยกย่องขึ้นเป็นผู้นำ เมื่อกอบกู้เอกราชได้แล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงธนบุรี และได้โปรดเกล้าให้หลวงพิชัยอาสาเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นทหารเอก องครักษ์ในพระองค์ ในปีพศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด พม่าได้ยกทัพมาอีกหนึ่งหมื่นคน สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพร้อมด้วยหมื่นไวยวรนาถได้เข้าโจมตีจนแตกพ่าย และได้มีการสู้รบปราบก๊กต่างๆอีกหลายคราว เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จกลับกรุงธนบุรีโปรดตั้งเจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นพญาศรีหราชเดโช มีตำแหน่งเป็นนายทหารเอกราชองครักษ์ตามเดิม สุดท้ายเมื่อปราบชุมนุมพระเจ้าฝางได้แล้ว สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงปูนบำเหน็จความชอบให้ทหารของพระองค์โดยทั่วหน้า ส่วนพญาศรีหราชเดโช หรือนายทองดีฟันขาว ได้โปรดเกล้าบำเหน็จความชอบให้เป็นพญาพิชัยปกครองเมืองพิชัยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนตั้งแต่เยาว์วัย ในปีพศสองพันสามร้อยสิบสามถึงสองพันสามร้อยสิบหก ได้เกิดการสู้รบกับกองทัพพม่าอีกหลายคราว พอถึงฤดูฝนปีมะเส็งพศสองพันสามร้อยสิบหก โปสุภายกกองทัพมาตีเมืองพิชัย ศึกครั้งนี้พญาพิชัยจับดาบสองมือคาดได้ออกไล่ฟันแทงพม่าอย่างชุลมุนณสมรภูมิบริเวณวัดเอกาจนเมื่อพญาพิชัยเสียการทรงตัวก็ได้ใช้ดาบข้างขวาพยุงตัวไว้ จนดาบข้างขวาหักเป็นสองท่อน กองทัพโปสุภาก็แตกพ่ายกลับไป เมื่อวันอังคารเดือนยี่แรมเจ็ดค่ำปีมะเส็งพศสองพันสามร้อยสิบหก ตรงกับวันที่เจ็ดมกราคมพศสองพันสาม ร้อยสิบหก เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเล็งเห็นว่าพระยาพิชัยเป็นขุนนางคู่พระทัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่มีฝีมือและซื่อสัตย์ จึงชวนพระยาพิชัยเข้ารับราชการในแผ่นดินไหม แต่พระยาพิชัยไม่ขอรับตำแหน่งโดยท่านเป็นคนจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และถือคติที่ว่า ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายไม่ดี จึงขอให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกสำเร็จโทษเป็นการถวายชีวิตตายตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากท่านได้ถูกสำเร็จโทษ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์จึงได้มีรับสั่งให้สร้างพระปรางนำอัฐิของท่านไปบรรจุไว้ณวัดราชคฤห์วรวิหาร ซึ่งพระปรางนี้ก็ยังปรากฏสืบมาจนถึงปัจจุบัน พระยาพิชัยดาบหักได้สร้างมรดกอันควรแก่การยกย่องสรรเสริญให้สืบทอดมาถึงปัจจุบันได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดกล้าหาญ รวมถึงความรักชาติ ต้องการให้ชาติเจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไป
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป